เจอคลิปนี้ในครั้งแรก คำตอบจะเป็นเวลาปัจจุบันของคุณเสมอ ขอให้มีความสุข
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ Random นะคะ ในหัวข้อที่ถ้าเป็นสิ่งที่คุณอยากรู้ นั่นหมายความว่าอาจจะเป็นเรื่องราวของคุณ มาฟังไพ่เล่าเรื่องกันนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในหัวข้อที่ว่าเขาขอโทษ เขากลับมารักคุณไม่ได้ แค่นี้เลย เขากลับมารักคุณไม่ได้แล้วนะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าตัวเองกำลังอยากจะรู้คำตอบนี้ว่าทำไมคนคนนั้นถึงกลับมารักเราไม่ได้ วันนี้ล่ะค่ะ หัวข้อนี้จะเป็นเรื่องราวที่อาจจะได้คำตอบบางช่วงบางตอน หรืออาจจะได้ เอ่อ อาจจะตรงกับเราตลอดทั้งคลิปเลยก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นแค่สิ่งที่คุณกำลังมาฟังบางสิ่งบางอย่างเท่านั้น อาจจะฟังเพื่อว่างๆก็ได้ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะ และเดี๋ยวเราค่อยไปเจาะว่าสิ่งที่คุณอธิษฐานถามถึง คุณนึกถึงภาพเขาและเธอคนนั้นเอาไว้เลยค่ะ เผื่อมีพลังงานราศีขึ้นมา คุณจะได้คำตอบที่อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอยากรู้นะคะ ก่อนการดูดวงค่ะ เรามาเปิดประตูดวงประตูใจกันก่อนนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดูดวงกับอาจารย์วาสนาไม่ว่าจะเป็นการดูดวงออนไลน์หรือการดูดวงส่วนตัวเนาะ หรือจะเป็นช่อง YouTube เราจะมีการเปิดประตูดวง เปิดพื้นดวงก่อนนะคะ ขอดูพลังงานของคุณก่อน ความรู้สึกที่คุณอยากรู้ มัน มันลงลึกระดับไหนในหัวใจของคุณนะคะ อ่ะ ฟังนะคะ หัวข้อ Random ที่โชคชะตาพามา เขาขอโทษ เขาขอโทษกับคุณค่ะ เขากลับมารักคุณไม่ได้ โอเค ถ้าสถานการณ์นี้กำลังยืดเยื้อหรืออยู่ในสิ่งที่เขาได้สื่อสารออกมาแล้ว เรามาลองฟังเหตุผลที่โชคชะตานำพาให้คุณมาเจอนะคะ และอาจจะขยับไปเป็นความชัดเจนของพลังงานที่เรายังไม่เปิดนะคะ อันนี้คือกลุ่มราศีนักษัตริย์นะคะ เราจะพยากรณ์ไปสักพักหนึ่งแล้วเราจะเปิดราศีในช่วงของกลาง กลางเรื่องราวที่เรากำลังสื่อสารนะ ขอดูพื้นดวงค่ะ ความรักมันเคยอู้ คุณกับเขาเคยรักกันชนิดที่แบบว่าเป็นพลังงานที่รักกันเต็มเปี่ยมเลยดีกว่า เป็นความรักที่ไม่คิดว่าเราจะต้องเลิกกันนะคะ สุดท้ายนะคะ ความรักคุณเก็บไว้ไม่ได้นะคะ ล่วงลงนะคะ เป็นความรู้สึกที่คุณตัดใจไม่ได้และตัดไม่ขาดนะคะ คุณเคยเป็นที่หนึ่ง คุณเคยเป็นคนที่ เขารักที่สุดเนาะแต่ณเวลานี้มันเกิดอะไรขึ้น เขาดูว่างเปล่า เขาดูเฉยชา ไม่ว่าเราจะพูดในทิศทางใด ไม่ว่าเราจะพยายามเท้าความว่าเราเคยฟันฝ่าอุปสรรคอะไรมาด้วยกัน ไม่ว่าเราจะพูดว่าเรามีความสุขมาด้วยกัน เราทุกข์มาด้วยกัน เราผ่านร้อนผ่านหนาวมาด้วยกัน ทำไมวันนี้คุณถึงเฉยชานักนะคะ ไม่อยากได้รับการดูแลจากเราแล้วหรอ ไม่เอื้ออาทรหัวใจซึ่งกันแล้วกันแล้วหรอ โอเค นี่คือพลังงานของคุณไพ่คุณใจของคุณหม่นหมองเหมือนหัวข้อเลยนะคะ คุณอยากรู้จริงๆนะคะ คุณอยากรู้ว่าคุณ คุณรู้แหละว่าคุณอาจจะผิดพลาดอะไรไปบ้าง ไม่มีใครดีที่สุดหรอก ตัวเขาก็ไม่มีใครดีที่สุดหรอก แต่ว่าณตอนนี้มันเกิดอะไรในเมื่อคุณยังรักเขาอยู่ แล้วทำไมเขาคิดที่จะหนีออกไป คุณยังอยู่กับความทรงจำค่ะ และก็ยังตัดใจเขาไม่ได้แม้สักเสี้ยววินาที และพลังงานของคุณพยายามยื้อสุดแล้ว แต่เขาก็ดูว่างเปล่า แล้วก็ไร้ตัวตน ไร้ชีวิตชีวา อยู่ด้วยกันก็เหมือนเราอยู่กับท่อนไม้ อยู่ด้วยกันเขาก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาที่จะมีความสุขเลย เหมือนเขาต้องการออกไปจากชีวิตเราแล้วนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปขอขยายความก่อน ตรงนี้จะเป็น keyword สำคัญนะคะว่า สิ่งที่คุณอธิษฐานถามถึง แล้วคุณอาจจะนึกถึงเขาและเธอคนนั้นอาจจะมีพลังงานเขาซ่อนอยู่ในสองใบนี้ แต่ก่อนอื่นเราขอเปิดดวงของคุณอีกสักนิดนึงนะคะ ขอขยายความรู้สึกหน่อยนะว่าคุณต้องการให้เขาอยู่กับคุณเพราะอะไร คุณรักเขาใช่ไหม คุณรักเขาแค่ไหนแล้วกัน คุณมีพลังงานรักเขามากแค่ไหน ขอใบที่หนึ่งค่ะ ขอใบสุดท้ายของกองค่ะ และขอใบกลางของกองค่ะ อ่ะ ลองมาดูกันนะคะ อู้ คุณรักเขามาก แต่ความรักที่คือจริงๆแล้วอะ ต้องบอกว่าเขาอะเฉยชากับน้ำจิตน้ำใจหรือหรือการดูแลเอาใจใส่คุณมานานแล้ว จริงๆแล้วเขาเฉยชามาสักพักแล้ว ถ้าคุณถ้าคุณย้อนอดีตนั่ง time machine กลับไปได้คุณจะรู้เลยว่าเขาเปลี่ยนไปมาสักพักแล้ว และคุณ ต่อให้เขาเปลี่ยนไปแค่ไหนคุณก็ยังรักเขานะคะ และตอนนี้ความรู้สึกของเขามันไม่มีความเอื้ออาทรหลงอยู่แล้ว แต่ก่อนเขาเคยรักคุณ พลังงานของเขาเต็มเปี่ยมอะค่ะ เหมือนเหมือน เหมือนเขาดูแลเอาใจใส่เราจนแบบว่าไม่คิดอะที่เรากับเขาจะเลิกกันแบบ คือดูแลดีมาก มากมากจนมากเกินไปด้วยซ้ำเรารู้สึกว่าเราสบายใจมากๆเลย แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเราเหมือนเราถูกรางวัลเลย เราเหมือนเราโชคดีจังเลยที่มีเขานะคะ และสุดท้ายเขาขอเป็นตัวของตัวเองค่ะ เขาขอไปใช้ชีวิตของเขาเอง เพราะว่าเขาอยู่กับเรา เขาเหมือนไม่มีชีวิตชีวา เขาเหมือนไม่มีพลังงาน เขาไม่มีแรงขับเคลื่อน เขาต้องการออกไปสู่โลกภายนอกที่เขาเป็นตัวของเขาเอง ทีนี้คุณต้องย้อนกลับไปว่าการที่เปลี่ยนมาแบบนี้ แล้วย้อนกลับไปแบบใจเป็นธรรมด้วยนะ อย่าเข้าข้างตัวเองนะ ย้อนกลับไปแล้วคุณลองย้อนกลับไปแล้วคุณมายืนในตำแหน่งของคนนอกดูบ้าง ว่ากำลังมีคนคนนึงทำแบบนี้ อีกคนทำแบบนี้ มันมันมากไปน้อยไปหรือเปล่า เหมือนคุณย้อนดูตัวเอง กับการที่มันเกิดขึ้น โดยใช้ เอ่อ โดย โดยพยายามมองให้เป็นกลาง อย่าเอ็นเอียงนะ คุณจะรู้ว่าเขาอึดอัดมาสักพักแหละ กับสิ่งที่เขาเป็นอยู่ อืม ขอดูพลังงานหน่อยค่ะนะคะ เรื่องราวนี้นะคะ อย่าเอาไปเป็นเกณฑ์วัดตัดสินตัวเองซะทีเดียวนะจ๊ะ เพราะว่าผู้ทำนายเนี่ยอยากจะบอกว่ามันอาจจะเป็นภาพรวมพลังงานรวม ถ้าแล้วโชคชะตาพาคุณมาเจอดังนั้นถ้าอยากโฟกัสดวงจริงๆต้องมาดูดวงส่วนตัวเป็นหลักเท่านั้นนะ แต่ถือว่าเป็นพลังงานเราอาจจะได้คำตอบไปเลยก็ได้อะลองดูค่ะนะคะ มีพลังงานโสดเกิดขึ้นแล้วนะคะ มีพลังงานของห้าดาบนะคะ คือเขาต้องการโสดอะคือพูดง่ายๆ เขาต้องการเป็นตัวของตัวเอง เขาไม่ต้องการมีใคร และไม่ต้องการมีคุณแล้วในเวลานี้นะคะ และตอนนี้เขาก็มีมีลักษณะของความเนื้อหอมด้วยนะ ก็คือน่าจะ ฟู่ฟ้าในดวงชะตาพอพอสมควรเลยนะคะ เป็นดวงเสน่ห์ของเขาและ ต้องยอมรับนะคะ ตอนนี้ราศีที่มีอิทธิพลนะ ถ้าเขาเป็นถ้าเขาอยู่ในกลุ่มราศีนี้นะ โอกาสที่เขาจะไปแล้วไปรับค่อนข้างสูงนะ มีพลังงานของคนที่อยู่ในกลุ่มของชาวราศีเมถุนตุลกุมนะคะ มีพลังงานที่เป็นเมราศีเมถุนตุลกุมนี่ชัดเจนมากๆเลย มันมันชัดมากๆเนาะ แล้วก็มีพลังงานของความเป็นนักษัตรที่จับได้ก็คือมีความเป็นขานนะคะ มีความเป็นเถาะ มีความเป็นวอกระกามะเมียเข้ามาเกี่ยวพันในดวงชะตาเนาะ ตรงแค่ราศีถือว่าใช้ได้ ตรงแค่นักษัตรถือว่าใช้ได้ แต่ถ้าเขาและเธอคนนั้นคือสิ่งที่คุณอยากรู้ใจเขาเนี่ย ตรงทั้งราศีตรงทั้งนักษัตรอยู่ในพลังงานคนคนเดียวนั้น ก็อาจจะต้องชี้ชัดขึ้นมาได้เนาะ แล้วทีนี้มันมีความสัมพันธ์สมพงษ์กับเลขห้า มีอาจจะเป็นวันเดือนปีเกิดเขา อาจจะเป็นพลังงาน ที่เขาอาจจะเลิกเขาเขาเปลี่ยนใจจากคุณไปแล้วห้าเดือนหรือเปล่า หรือเรารักกันมาห้าปีหรือเปล่า หรือว่าเออเราเลิกกันได้ห้าวันหรือเปล่า คือมันมีเลขห้าเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ มีความเป็นพฤหัสเข้ามานะคะ มีความเป็นพฤษภาเข้ามาด้วย เออ เลขห้าอาจจะเป็นวันสำคัญที่คุณกับเขารู้กันสองคนหรือเปล่า ครบรอบคบกันอะไรหรือเปล่านะคะ หรือเป็นวันสิ่งดีๆที่มันเกิดขึ้นในการที่เราอาจจะซื้อบ้านรวมกัน หรือวันมงคลหรือว่าอะไรก็ตาม ให้ให้นึกถึงพลังงานของเลขห้า ให้นึกถึงพลังงานของเลขสิบห้า ให้นึกถึงพลังงานของยี่สิบห้า เออ แต่ให้เน้นเลขห้าตัวเดียวๆเนี่ยเน้นหนักนะคะ แล้วก็อาจจะมีอยู่ในสี่ตัวหลังทะเบียนรถนะคะ สามตัวหลังเบอร์มือถือ เป็นสองตัวสุดท้ายของบัตรประชาชนก็เป็นได้นะคะ เป็นเลขที่อยู่ เลขทะเบียนบ้าน เลขที่บัตรพนักงาน ชั้นฟอร์คอนโด อะไรก็ตาม มีพลังงานเลขห้าเข้ามาเกี่ยวพันนะคะ แล้วก็ณตอนนี้พลังงานเลขห้าเนี่ย เมื่อเข้ามาแล้วเนี่ย คุณกับเขามันจะ มันไม่ได้คุยกันบนพื้นฐานของความรักและความโรแมนติกมันแล้วต่อให้ร้องไห้น้ำตาท่วมตาตุ่มก็ไม่ได้ไม่ได้ ช่วยอะไรนะ เพราะมันเป็นพลังงานของเหตุและผล ดังนั้นตอนนี้คุยกันด้วยเหตุและผล เขาบอกแล้วเขาอยู่กับคุณแล้วเขาไม่มีความสุข อืม แล้วต่อให้คุณทำดีแค่ไหนเอาใจเขาแค่ไหนอยากปรับแค่ไหนเขาก็บอกแล้วว่าเขาต้องการจะไป สิ่งนั้นคือสิ่งที่เขาต้องการเออนี่แหละเขาก็จะมีเหตุผลของเขา เพราะฉะนั้นจุดเชื่อมโยงการกลับมาค่อนข้างเป็นถ้วยที่คว่ำไปแล้วนะคะ คือคว่ำแล้วคว่ำเลยนะคะ ขอดูพลังงานหัวใจของเขาหน่อย ตอนนี้เขาคิดกับคุณอย่างไร ห้าเหรียญค่ะ ไม่มีความสุข เอ่อ ไม่ว่าจะอยู่ด้วยกัน หรือเราต่างคนต่างถอยห่าง เขาไม่ได้ต้องการสองแบบเลยเขาต้องการ เขารู้สึกว่าต่อให้ห่างกันมันก็ทุกข์ ต่อให้อยู่ด้วยกันมันก็ไม่ได้สุข ดังนั้นพลังงานของเขาคือขอเลิกค่ะ ห้าเหรียญขอเลิกค่ะ เพราะอยู่แล้วยังไงก็ไม่มีความสุข ไม่ต้องทดลองห่างกัน ไม่ต้องลองแยกกันอยู่ ไม่ต้องขอเลิกค่ะ พลังงานที่สองถ้วยคว่ำอีกแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ พอถามถึงพลังงานของเขาอ่ะ มัน มัน มันคว่ำไปหมดแล้วนะคะ ใจเขามันคว่ำจากคุณไปหมดแล้ว แล้วคุณก็เอาเขาไว้ไม่อยู่แล้ว นี่คือพลังงานความรักของคุณที่เป็นประตูดวงของคุณเห็นไหม คุณเอาเขาไม่อยู่ เขาคว่ำละนะคะ ทีนี้ทุกคนบอกว่า โอ้โห ไม่มีพลังงานบวกเลย ถ้ารับพลังงานบวกเดี๋ยวเอาไว้คลิปอื่นเนาะ วันนี้เราขอเรื่องราวที่มันเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนมีโอกาสเจอแล้วกัน ความผิดหวัง แต่ความผิดหวังนั้นจะต้องได้กำลังใจจาก random นี้ไป และจะได้เกณฑ์การตัดสินที่มันชี้ชัดด้วยนะคะ ถ้าถามว่าเขาต้องการจบ Temperance ถ้วยมันคว่ำ เขาถือว่าสิ้นสุดวาสนาต่อกัน สิ้นสุดโชคชะตาต่อกัน เราต่างคนต่างไป ไปมีวิถีชีวิต ไปมีความรักครั้งใหม่เถิด มันอาจจะดีกว่านี้ก็ได้ เราสุด เราเขาเรียกว่าเรามาสุดทาง สุดทางรักแล้ว เรามาสุดทางที่ยื้อแล้ว คือเขาก็จะพูดเหตุผลแบบนี้ เพราะว่าคำตอบของเขาคือต้องการเลิกกับคุณนั่นเอง เขานึกถึงอดีตที่ดีกับเราบ้างไหม ถ้าณตอนนี้เดี๋ยวขอเปิดพลังงานของเขานะคะ เขานึกถึงอดีตไหม คุณสังเกตนะว่าอาจารย์วางห่างกันขนาดนี้ นี่มันพลังงานเขาไปแล้วนะ มัน มัน อ่ะ เขานึกถึงอดีตที่มีอะไรกับคุณไหม เขาปลงแล้วค่ะ เขาปลงกับความสัมพันธ์ไปแล้ว เขามองว่าที่ผ่านมาเราได้ได้ใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วสุดท้ายตอนนี้ถ้ามันไม่สุข มันก็ ก็ควรจะแยกกันจะดีกว่าไหม เขาปลงแล้วค่ะนะคะ เขามองไปเรื่องของโชคชะตา มองไป ไปถึงเส้นวาสนาที่มันขาดกัน มองไปถึงกรรมที่มันผูกสัมพันธ์แล้วมันสิ้นสุด ทั้งกรรมดีแล้วก็กรรมสัมพันธ์ด้านใดก็ตามที่ผูกสมัครทำให้เรามารักกัน ก็ถือว่าเราเป็นคู่ที่ผ่านกันไปก็แล้วกัน มีไพ่พักเกิดขึ้นค่ะ พลังงานต่อมาเขาเชื่อในโชคชะตาแล้วค่ะ ยังไม่อยู่แล้วนะคะ คุณผูกมัดเขาไม่ไหวแล้ว เพราะเขาไพ่พลังงานของเขาคือ The Star คือโสดแล้วนะ แล้วเขาไพ่พลังงานนี้คือวงล้อแห่งโชคชะตาวงล้อแห่งกาลเวลา ไม่ว่าจะเป็นความเชื่อเรื่องของภพชาติ การการมาเกิดของคู่กันและกันการที่เรามาเป็นเนื้อคู่กันมันเป็นช่วงเวลาหนึ่งค่ะ แล้วมันเป็นกลายเป็นคู่ผ่านไปแล้วคนเรามีโอกาสที่จะเจอเนื้อคู่หลากหลายเนาะว่าบางคนเจอคู่รักแท้ก็จริงอยู่นะมีลูกรักแท้เลยแต่ก็สิ้นสุดกันด้วยโรคภัยไข้เจ็บมาพรากจากกันมันก็คืออีกอีกรูปแบบของคู่ครองหรือบางคนพอคบกันสิบปียี่สิบปีมีลูกก็ตามต่างคนต่างแยกกันไปเขาเขาเรียกว่าสิ้นสุดคู่ชีวิตคู่กรรมสัมพันธ์ ฐานคู่มันสุดแล้วเราอาจจะไปมีชีวิตใหม่ตามยถาชีวิตของเราเนาะตามยถากรรมไปนะคะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตอนนี้เขามองว่าทุกอย่างมันคือสิ้นสุด ความรักมันคือการปรง มันไม่มีตึงไม่มีหย่อนแล้วตอนนี้มันคือเข้าใจเขาเรียกว่าสัจธรรมนะคะไพ่ใบนี้ให้เข้าใจสัจธรรมว่าเมื่อเราไม่รักกันเราก็แยกกันไปดีกว่าเพราะพลังงานตรงนี้คือไม่มีความสุขหัวใจเขาต้องการไปอย่างเดียวและคำพูดของเขาก็พูดตรงจนคุณรู้สึกปวดใจ ไพ่พลังงานคุณคือปวดใจหนาวใจกอดตัวเองรักตัวเองร้องไห้ชันเข่าร้องไห้ใดๆก็ตามหรือว่าน้ำตาไหลโดยที่ไม่ได้ตั้งใจร้องหรือใดๆก็ตามมันจะมีคำพูดที่เขาพูดตรงๆบอกแล้วพลังงานก็คือเหตุและผล ซึ่งเมื่อเหตุเป็นผลมันมาแบบนี้มันไม่มีความหวานและโรแมนติกหรอกค่ะมันคือความที่เขาต้องการที่มันออกมาจากใจตรงๆเลยแหละไม่ต้องกลั่นกรองอะไรใดเลย โอเคเนาะ เข้าใจโอเค เราไปดูพลังงานชีวิตของคุณต่อไปค่ะคุณจะตัดใจจากเขาได้เมื่อไหร่โอเคในเมื่อมันสุดแล้วเราก็คงสิ้นเวลายื้อเนาะอ่ะเรามาดูนะจ๊ะว่าพลังงานของคุณจะตัดใจจากเขาได้เมื่อไหร่คุณตัดใจได้แน่นอนพลังงานของคุณเนี่ยพอถามเรื่องการตัดใจเก้าถ้วยขึ้นมาเลยคุณตัดใจได้แน่นอนนะคะคุณสามารถลืมเขาได้แน่นอนนะ และคุณก็สามารถลืมเขาได้สนิทใจแต่ถามว่าลืมเขาได้แน่นอนลืมเขาได้สนิทใจแต่ยังจดจำว่าเขาเคยเป็นแฟนของเราที่เราเคยรักมากที่สุด และยื้อเขาไว้อย่างเต็มที่ที่สุดคุณจะมี keyword ของการนึกถึงคนรักของคุณที่ชื่อคนคนนี้ไว้ คุณไม่ได้คุณจะไม่ไม่ทุกข์ร้อนไม่นั่งร้องไห้ไม่สะเทือนใจแต่คุณจะจำเขาไว้ในแง่มุมที่ว่าเขาคนเขาคือคนที่คุณเคยรักมากที่สุด เท่านั้นเอง The Fool ค่ะเริ่มต้นใหม่อะไรจะเกิดขึ้นคุณไม่รู้แต่คุณเชื่อว่า คุณจะเข้มแข็งแล้วลืมเขาได้อย่างแน่นอนเขาจะหายไปจาก ความเศร้าของคุณแต่คุณยังคงจำเขาไว้ในความทรงจำว่าครั้งหนึ่งเราเคยมีเขาคนนั้นเป็นคนที่เรารักที่สุดเท่านั้นเองค่ะอ่ะแล้วมีโอกาสมีรักใหม่ไหมจริงๆแล้วคุณจะลืมได้ คุณจะ reset zero นะคะเป็นศูนย์นะคะไพ่พลังงานเป็นเก้าเป็นสิบเป็นศูนย์นั่นหมายความว่าเดี๋ยวคุณจะได้ set zero ได้เป็นตัวของตัวเองได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่อาจจะใช้เวลาหน่อยนะคะคุณอาจจะลืมเขาอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะในใน ลืมเขาในที่นี้หมายถึงจุดที่คุณจะไม่เสียน้ำตาอีกแล้วนะคะแล้วถามว่าเขาจะกลับมาไหมคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่กลับ set zero แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาไม่กลับอืม อ่ะเราจะมีรักครั้งใหม่เมื่อไหร่เออมันต้องว่ากันนี่นี่ไงพอถามว่าจะมีรักครั้งใหม่เมื่อไหร่มีแน่นอนค่ะเดี๋ยวรักครั้งใหม่ของคุณจะเข้ามานะคะ The World ค่ะมีโอกาสเป็นชาวต่างชาติต่างภาษาลูกครึ่งลูกลูกเสี้ยวนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนคนไทยทำงานต่างแดนนะคะหรือว่าจะเป็นพลังงานของรักที่มาจากเว็บออนไลน์เว็บหาคู่หรือโซเชียลไพ่อัศวินความรักไพ่ The World ไพ่ King of Cup ราชาแห่งรักคุณจะมีความรักที่ดีเข้ามาเติมเต็มความรู้สึกเขาจะเข้ามาเติมเต็มในช่วงเวลาที่คุณกับเขาได้คบกันนะคะและเขาก็จะรักคุณถนอมหัวใจคุณ The World เขาจะมองคุณเป็นคนที่ชัดเจนที่สุดของเขาคบคนใดคนหนึ่งก็จะคบไปเลยแล้วเขาก็ เป็นคนที่น่ารักคนหนึ่งเราจะไม่ไม่เปรียบเทียบรักเก่านะคะเพราะคุณได้ใช้ทั้งความหวานใช้ทั้งความสุขใช้ทั้งความทุกข์แล้วคุณก็ดีใจที่มีเขาไปแล้วคือเราตัดจบไปแล้วแต่คนใหม่ก็ไม่ได้น้อยหน้าในเรื่องของการเอาอกเอาใจ การดูแลเอาใจใส่พลังงานที่ให้กับคุณนะคะไพ่ The World โลกทั้งใบคุณได้ถือครองโลกทั้งใบเขามีแค่คุณคนเดียวพลังงานนี้เดี๋ยวเขาเข้ามาค่ะและไม่ใช่เข้ามาแค่คนเดียวเข้ามาพร้อมกันนะคะอาจจะเป็นคนรุ่นราวคราวเดียวกับคุณหรือคนที่สูงวัยกว่าสูงวัยในที่นี้อาจจะด้วยตำแหน่งหน้าที่การงานหรือว่าอายุที่ที่ที่มากกว่าคุณอย่างน้อยอายุมากกว่าเนี่ยก็แค่ประมาณ สองถึงสาม ปีขึ้นไปเท่านั้นเองนะคะแต่ว่าหน้าที่การงานดีหมดเลยพลังงานเป็นพลังงานของความรักความชุ่มชื้นหัวใจที่จะมีเกณฑ์เข้ามาและมีโอกาสเลยว่า จะเข้ามา จริงๆแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณ set zero เป็นเลขศูนย์เนาะคือตัดจบปิด job หัวใจแกร่งพร้อมที่จะเปิดรับความสัมพันธ์เนาะเมื่อไหร่ที่ดวงเปิดคือคุณเปิดดวงตัวเองด้วยพลังงานที่ฉันมองโลกใหม่ฉันมีดีแล้วฉันก็มีความสุขดีแล้วฉันก็เป็นคนที่ ควรจะต้องมีแฟนนะเพราะฉันเป็นคนดีนะเออนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่ารักตัวเองแล้วฉันควรจะได้คนที่ดี ความมุ่งมั่นในเรื่องของความรักที่เราจะเปิดประตูดวงตัวเองเมื่อคุณเปิดปุ๊บมีเข้ามาแน่นอนเมื่อคุณเปิดใจปุ๊บมีเข้ามาแน่นอนนะคะไพ่พลังงานชัดเจนและเป็นพลังงานที่สวยด้วยนะคะเป็นตำแหน่งที่สวยมากๆเลยนะคะไม่มีเสียเลยดวงของคุณไม่ใช่ดวงแร้งแค้นที่จะแบบว่าจะไม่มีความรักดวงของคุณเป็นดวงมีคู่ค่ะและจะมีความรักเข้ามาจากนี้เป็นต้นไปเข้ามาอาจจะพร้อมกันอาจจะมาพร้อมกันหรือไล่เลี่ยกันทำให้เราต้องตัดสินใจเลือกความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดด้วยถือว่าดีค่ะไม่เป็นไรเลยนะคะเมื่อสิ้นสุด สิ้นสุดความสัมพันธ์หนึ่งมีโอกาสที่จะงอกเงยงอกงามกับหัวใจอีกครั้งหนึ่งแน่นอนสำหรับดวงของคุณที่มาเจอ random นี้นะคะฝากไว้ให้คิดค่ะทุกสิ่งสามารถ reset zero แล้วก็กลับมา restart ใหม่ได้แม้กระทั่งคอมพิวเตอร์แล้วหัวใจเราทำไมจะ restart ไม่ได้คะเพียงแค่ว่าถ้าคุณเปิดประตูดวงแล้ว มองเห็นความรักครั้งใหม่คุณจะได้ยิ้มได้อย่างสดใสอีกครั้งหนึ่งฟ้าหลังฝนสดใสเสมอค่ะเป็นกำลังใจให้นะคะ แต่คนที่จะเข้ามาใหม่อาจารย์ขอไม่ระบุราศีเนาะเพราะอะไรเพราะอยากให้คุณได้เปิดใจ พลังงานของคุณเป็นพลังงานที่สดใสแล้วอย่าได้กังวลใดๆให้เรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะแล้วคุณจะได้ซึมซับกับความรักครั้งใหม่ที่ดีนะคะเพราะว่ามีเกณฑ์ดีทั้งสองรูปแบบทั้งทั้งทั้งรุ่นราวคราวเดียวหรือว่าอายุมากกว่าก็ดีมากๆเหมือนกันนะคะก็ทำให้เดี๋ยวอาจจะหนักใจว่าจะเลือกใครดีก็ได้นะขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะใครอยากจะแบ่งปันดูคำอธิบายใต้หัวข้อนี้ได้เลยจะมีการแบ่งปันนะคะปันบุญเกิดขึ้นหรือใครอยากจะกดปุ่ม Super Thanks ปุ่มขอบคุณที่เป็นพลังงานที่ทาง YouTube จัดทำขึ้นกดได้ทั่วโลกเลยค่ะกดปุ่มนี้ได้เลยหรือใครอยากจะแชร์เปิดประตูดวงเปิดประตูใจสร้างเขาเรียกว่าสร้างปาฏิหาริย์แห่งรักนะคะก็ทำไปเลยเอาที่สบายใจค่ะการสร้างปาฏิหาริย์เนี่ยบางทีปาฏิหาริย์นั้นอาจจะวนกลับมาเป็นรูปแบบของกระจกสะท้อนกลับทำให้คุณได้พบความรักเร็วขึ้นก็ได้การเป็นผู้ให้น่ารักเสมอค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะสาวๆหนุ่มๆขอบคุณสำหรับการติดตามใครแชร์นะน่ารักที่สุดเลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ